พบว่าน้องซูชิเนี่ยถูกส่งไปโรงเชือดนะคะแล้วก็ เพื่อนำไปกินค่ะเป็นข่าวที่โหดร้ายแล้วก็หดหู่มากนะคะโดยเฉพาะคนที่รักหมาหรือเหมือนตัวคุณหนุนเองอ่ะมีหมาเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะเรารักเขามากเหมือนเป็นลูกอย่างเงี้ย เราอ่านข่าวนี้เราแบบ โมโหอะค่ะเรื่องก็มีอยู่ว่าเจ้าของคนแรกเรียกว่านายกอกันแล้วกันนะคะเขาก็เลี้ยงน้องซูชิมาแล้วเขาไม่มีเวลาเพราะว่าทำงานเยอะกลับบ้านดึกก็อยากให้น้องได้บ้านที่สามารถมีเวลากับน้องก็เลยประกาศหาบ้านค่ะโดยมีเงื่อนไขว่า จะต้องไม่นำน้องไปเพาะพันธุ์ แล้วก็ตัวเองเนี่ยขอดูวิดีโอขอการอัปเดตของน้องด้วย แล้วถ้าคนที่รับไปเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงดูได้และจะส่งต่อเขาขอมีส่วนร่วมในการคัดบ้านให้น้องปรากฏว่า พอส่งมอบไปให้คนที่สองเรียกว่านายขอกันแล้วกันนะคะนายขอก็มีการอัปเดตให้แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย ก็บอกว่าตัวเองต้องไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วไม่สามารถ